สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับฟินฟินซีรีส์ค่ะ พระเอกก็ดูตื่นเต้นกับการเดทครั้งที่ 3 นี้เอามากๆ เขาเอาพระจันทร์เสี้ยวมาเป็นตัวแทนในการบอกรักนางเอกด้วย เลขาบอกว่าเขาเตรียมแหวนให้แล้วอยู่ในเค้กพอประตูเปิดออกมา พระเอกก็ดีใจมาก แต่คนที่มาก็คือเจนนี่ เจนนี่ยังใส่ชุดที่เหมือนกับที่พระเอกให้นางเอกมาอีกด้วย มาถึงนางก็ไม่พูดอะไร รีบเดินเข้ามาสวมกอดพระเอกทันที แต่พระเอกพอมองไปที่ด้านหลังก็เห็นว่า นางเอกกำลังยืนมองดูเขาอยู่ และก็ได้ยินที่เจนนี่พูดว่าจะไม่แยกจากกันอีก นางเอกก็เลยถามพระเอกว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม พระเอกก็ไม่พูดอะไร เจนนี่บอกเธอก็คือแฟนของฉินฉีทำให้นางเอกเสียใจมากแล้วก็ถามว่า แฟนเก่าเหรอ เจนนี่ก็เลยว่าจะพูดให้ถูกก็คือ เราไม่เคยเลิกกันเลยต่างหาก ฉันก็แค่เอาแต่ใจไปพักนึง แต่ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว นางเอกก็ยืนจ้องหน้าพระเอกนิ่ง เจนนี่ก็เอาเช็คให้นางเอก แล้วก็ขอบคุณที่นางเอกช่วยเป็นเงาของเธอ แต่ต่อจากนี้ไปไม่ต้องแล้ว พระเอกก็ต่อว่าเจนนี่ว่าเธอพูดอะไรของเธอ แล้วเจนนี่ก็ยื่นรอยสักพระจันทร์เสี้ยว ที่มือของเธอให้นางเอกดูแล้วก็บอกว่า มันก็คือรอยสักคู่รักของเรา นางเอกก็ย้ำถามกับพระเอกอีกครั้งว่า ที่เจนนี่พูดเป็นเรื่องจริงไหม พระเอกก็เลยว่าไม่ใช่ทำให้เจนนี่กรีดร้อง บอกว่าพี่ฉินฉียังโกรธเธออยู่ นางเอกก็เอามือจะคว้าพระเอกไว้ แต่เขารีบวิ่งไปกอดเจนนี่ไว้ เอามีดในมือของเจนนี่ทิ้งไป แต่นางเอกไม่เห็นทำให้นางเอกรู้สึกสมเพชตัวเอง แล้วก็บอกว่าฉันเข้าใจแล้ว แล้วก็รีบวิ่งออกไป พระเอกได้แต่เรียกตามนางเอก เพราะว่าเจนนี่กอดเขาไว้ไม่ยอมปล่อยมือ พระเอกก็รีบมาตามหานางเอกที่บ้าน แต่ว่านางเอกเก็บข้าวของของเธอไปแล้วทำให้พระเอกเสียใจมาก นางเอกขนของขึ้นรถแท็กซี่มา แล้วก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนว่าคนตระกูลฉินไม่มีใครดีสักคนเลย คนขับได้แต่มองหน้านางเอก เพราะเขาก็เป็นคนสกุลฉินเหมือนกัน แล้วนางเอกก็ได้รับสายโทรเข้าว่ามีอะไรเกิดขึ้นบางอย่าง ตัดมาที่พระเอกก็เข้าเฝือกทั้งแขนและขา ดูอาการท่าจะหนักมาก แต่พอหมอตรวจก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย พระเอกก็บอกกับหมอว่า ผมได้รับบาดเจ็บก็คือได้รับบาดเจ็บ หมอก็ได้แต่ร้องหาเสียงหลงทำอะไรไม่ถูก พอนางเอกเข้ามาก็ถามอาการ หมอกำลังจะพูด เลขาก็กะแอมทีหนึ่งหมอก็เลยต้องบอกว่า เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส นางเอกก็ถามอีกว่าแล้วเมื่อไหร่เขาจะฟื้นคะหมอ เลขาก็กระแอมอีกครั้ง หมอก็เลยบอกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความตั้งใจของเขาแล้ว เลขาก็เลยเล่าทั้งน้ำตาปลอมๆว่า เป็นเพราะไปตามหานางเอก เขาก็เลยเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ก่อนหมอจะออกจากห้องไปก็เลยว่า ทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่คุณแล้วละ นางเอกก็บอกให้พระเอกรีบฟื้นขึ้นมา ถ้าไม่ฟื้นเธอจะไปหาแฟนใหม่ พระเอกก็รีบคว้านางเอกไว้ แล้วบอกให้นางเอกหยุดคิดได้เลย แล้วก็ตัดมาที่พระเอกคุยกับเลขา เลขาก็บอกว่าคุณนายคงจะมีใจแหละถึงกลับมาหาคุณ และพระเอกก็ถามหาเจนนี่ เลขาก็เลยว่า เขาหลอกเจนนี่ว่าพระเอกไปต่างประเทศ 2-3 วันนี้เธอคงจะไม่มากวนคุณแน่นอน ที่พระเอกใจดีกับเจนนี่ก็เพราะว่าพ่อแม่ของเจนนี่มีบุญคุณกับเขา อีกอย่างเหมือนเจนนี่จะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่าง เพราะเธอจะต้องรักษาโรคที่ต่างประเทศมาตลอด นางเอกก็มาเฝ้าไข้พระเอก เธอเอาอาหารมาด้วย พระเอกก็อ้อนให้นางเอกป้อนอาหาร นางเอกก็เลยประชดว่าทำไมไม่ให้เจนนี่มาเฝ้าล่ะ พระเอกก็เลยเล่าว่าเขาไม่เคยคิดเรื่องชู้สาวกับเจนนี่เลย นางเอกก็เลยว่าแล้วทำไมเมื่อวานไม่ปฏิเสธ ให้เธอกอดอยู่ได้ พระเอกก็เลยเล่าว่าเจนนี่เป็นโรคทางประสาท และยังเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วย ที่เขาไม่ปฏิเสธก็เพราะกลัวว่าจะไปกระตุ้นโรคของเจนนี่ ที่กอดเจนนี่เอาไว้ก็เพราะว่ากลัวว่าเจนนี่จะทำร้ายคุณ นางเอกบอกไม่เชื่อแล้วก็ว่าเราแยกกันสักพักเถอะนะ พระเอกรีบคว้านางเอกมากอดไว้ทำให้ความแตก นางเอกก็เลยรู้ว่าพระเอกแกล้งป่วย นางเอกก็เลยรีบเดินหนีออกไป พระเอกก็รีบวิ่งตามนางเอกออกมา แต่ว่าอยู่ๆไฟในโรงพยาบาลก็ดับทำให้พระเอกกลัวมาก เขานึกถึงตอนเด็กที่เขาก็เคยเป็นแบบนี้ นางเอกกลับมาเห็นพระเอกนั่งตัวสั่นอยู่ พระเอกจับแขนนางเอกไว้แน่น นางเอกพอเห็นดวงตาที่หวาดกลัวของพระเอกทำให้เธอจำเขาได้ว่า เขาก็คือเด็กผู้ชายเมื่อหลายปีก่อนที่นางเอกบอกเธอจะเป็นแสงสว่างให้เขา นางเอกก็เลยว่าคือคุณ และพระเอกก็สวมกอดนางเอกไว้แน่น ตัดมาที่หลีเวยเวย เธอก็นัดพบกับเจนนี่ แล้วก็เอารูปที่พระเอกอยู่ที่โรงพยาบาลให้เจนนี่ดู แล้วเธอก็ใส่ไฟว่าน่าจะเป็นแผนของอันตัวตัวที่อยากจะได้ประธานชิน เพราะอยากมาแทนที่เจนนี่ แล้วเธอก็บอกแผนการให้เจนนี่ทำตาม ตัดมาที่พระเอกนางเอกตอนเด็กๆ พวกเขาเคยเจอกันที่โรงพยาบาล นางเอกเป็นเด็กกำพร้าอยู่กับย่า ส่วนพระเอกถ้าออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะต้องไปอยู่ที่ต่างประเทศ ทั้งสองคนจึงสัญญาว่าจะแต่งงานกัน โดยนางเอกวาดรูปพระจันทร์เสี้ยวไว้บนฝ่ามือของพระเอก นางเอกจึงได้รู้ว่าเป็นพระจันทร์เสี้ยวที่เธอวาดไว้บนฝ่ามือของพระเอกนั่นเอง และพระเอกกลัวว่ามันจะลบเขาก็เลยวาดซ้ำๆไว้ตลอด แล้วจึงตัดสินใจไปสักไว้ แต่นางเอกก็ยังงอนที่เจนนี่มีรอยสักแบบนี้ด้วยเช่นกัน พระเอกก็เลยว่าเจนนี่เขาหลอกตัวเองเพราะคิดเองเออเองว่าเธอเป็นแฟนของเขา นางเอกก็เลยว่างั้นเจนนี่ก็คือตัวแทนใช่ไหม พระเอกรีบบอกว่าใครก็มาแทนที่เธอไม่ได้ เพราะคนที่เขาชอบมีแค่เธอคนเดียว นางเอกก็เลยว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่เคยมาหาเธอเลยล่ะ พระเอกก็เลยย้อนคิดกลับไปเมื่อตอนที่เขากลับมาประเทศใหม่ๆ เขาเคยไปดักเจอนางเอกที่มหาวิทยาลัย แต่ก็พบว่านางเอกคบอยู่กับฉินหลาง ก็เลยรู้สึกเสียใจมาก และตอนงานแต่งเขาก็ไม่อยากมา แต่พอรู้ว่าเปลี่ยนตัวเจ้าสาวเขาก็ดีใจมาก จึงมาร่วมงานแต่งของฉินหลาง แต่เขาไม่ยอมเล่าเรื่องนี้ให้นางเอกฟัง แล้วนางเอกก็ถามว่าแล้วคุณชอบฉันตั้งแต่เมื่อไหร่กัน พระเอกกำลังจะบอก นางเอกก็เลยว่าฉันไม่สนใจแล้ว ในเมื่อเราสัญญากันตั้งแต่เด็กๆ คุณยกชีวิตให้ฉันแล้วใช่ไหมเหล่ากง พระเอกก็ดีใจมาก ดึงนางเอกมาใกล้ๆ ถามนางเอกว่าเมื่อกี้เรียกเขาว่าอะไรนะ นางเอกไม่ตอบทั้งสองคนกำลังยื่นหน้าจะจูบกัน แล้วเลขาก็เข้ามาขัด พระเอกยกเท้าเหมือนอยากจะถีบ แล้วก็ถามว่ามีอะไร เลขาก็เลยว่าเกิดเรื่องแล้ว พระเอกโดนกรรมการเรียกให้เขามาแก้ข่าว ที่ว่าเขาไม่ได้แต่งงานกับอันตัวตัวจริงๆ เป็นแค่การสร้างกระแส เพราะเขากอดกับสาวอีกคนก็คือเจนนี่ในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พระเอกก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้แต่งกับนางเอกจริงๆ แต่เขาไม่มีเจตนาที่จะสร้างกระแส คณะกรรมการก็เลยถามว่า แล้วเขาจะแก้ปัญหาเรื่องห่วงโซ่เงินทุนยังไง พระเอกก็งง เพราะเขายังไม่รู้เรื่องนี้ เลขาก็เลยดึงพระเอกไปอธิบายให้ฟังว่ามี3บริษัทในเครือได้รับความเสียหาย เงินทุนไม่ต่ำกว่า 1.5 พันล้าน พระเอกก็รู้สึกว่าเหตุการณ์มันบังเอิญเกินไป ทุกคนอยากให้พระเอกรับผิดชอบ ภายใน3วันจะต้องหาเงินทุนมาให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นพระเอกจะต้องสละตำแหน่ง พระเอกก็รับปากเลขาก็เลยว่า แค่3วันคุณจะไปเอาเงินมาจากไหน แล้วเจนนี่บ้านรวยก็เข้ามา เธอเสนอให้พระเอกแต่งงานกับเธอ แล้วเธอจะช่วยเขาเอง ตัดมาที่นางเอกก็โดนนักข่าวไล่ตามสัมภาษณ์ จนพระเอกต้องมาช่วย บอกให้นางเอกไปก่อนเขาจะรับมือเอง นางเอกก็เลยว่าจะอยู่ด้วยกันกับเขาทำให้พระเอกดีใจมาก แล้วพระเอกก็คว้าไมค์มาพูดว่าเขายอมรับผิดทุกอย่าง เป็นเขาที่บีบบังคับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากนางเอก เขายอมรับด้วยการลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทตระกูลชิน แล้วพระเอกก็จับมือนางเอก วิ่งผ่าวงล้อมของนักข่าวออกไป ทั้งสองคนก็ไปที่ทุ่งดอกไม้แห่งหนึ่ง คนที่เห็นพวกเขาก็ต่างว่า ยังจะแสดงละครกันอยู่อีกหรือ นางเอกก็เลยว่าใช่ฉันชอบแสดงละคร แล้วเธอก็จับพระเอกมาจูบโชว์ต่อหน้าทุกคนไปเลย พอกลับมาถึงบ้าน พระเอกก็ถามนางเอกว่า เดทวันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วนางเอกก็จุ๊บที่แก้มของพระเอกแล้วว่า คุณต้องพยายามให้มากกว่านี้ แล้วก็ได้ยินเสียงของเจนนี่เรียกพระเอก ทั้งสองคนหันไปมอง ถามว่าเธอเข้ามาในบ้านได้ยังไง เจนนี่ก็ถามพระเอกว่า คิดดีแล้วเหรอว่าจะแต่งงานกับฉัน หรือจะยอมเสียทุกอย่างไป พระเอกก็เลยว่ามาถึงตรงนี้ทำให้เขาเข้าใจแล้วว่าการแต่งงานไม่ใช่การแลกเปลี่ยน แล้วก็บอกกับเจนนี่ว่าเขาจะแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารักเท่านั้น แล้วเจนนี่ก็จับมือพระเอกขึ้นมา เทียบกับมือของเธอ พี่ดูสินี่คือหลักฐานว่าเรารักกันมาก่อน พระเอกก็สะบัดมือออกบอกให้เจนนี่ตื่นได้แล้ว เธอก็รู้ว่าคนที่ฉันรักไม่ใช่เธอตั้งแต่แรกทำให้เจนนี่กรีดร้องโรคประสาทของเธอกำเริบ นางเอกก็รู้สึกสงสาร เลยเข้าไปกอดเธอไว้ เจนนี่ก็เลยว่า พวกเขาหลอกเธอ เธอจะไปหาเวยเวยทำให้พระเอกคิดอะไรบางอย่างได้ พอครบ3 วันแม่ของฉินหลางก็มาที่ห้องประชุม แต่ไม่มีใครมาเลยสักคน แล้วหลีเวยเวยก็เดินออกมา ตามมาด้วยเลขา บอดี้การ์ดพระเอกและนางเอกหลีเวยเวยก็บอกกับแม่ของฉินหลางว่า เธอบอกพวกเขาไปหมดแล้ว เลขาเอาหลักฐานทั้งหมดที่หลีเวยเวยสารภาพให้พระเอกดู ว่ามีแม่ของฉินหลางร่วมด้วย แล้วแม่ก็ว่าหลีเวยเวยทรยศเธอหลีเวยเวยก็เลยว่าจะโทษก็โทษเจนนี่เถอะ ถ้าคนบ้าคนนั้นไม่พูดออกมา ฉันก็คงไม่พลาด ฉินหลางพยายามบอกอาเล็กว่าแม่โดนหลีเวยเวยหลอกใช้ แต่พระเอกก็ส่ายหน้าหลีเวยเวยก็เลยว่า ฉันรักคุณขนาดนี้ ฉันคงจะเป็นคนเลวอยู่คนเดียว พวกคุณต่างก็เป็นคนดีกันทั้งนั้น ฉันทำขนาดนี้คุณยังหักหลังฉัน และพระเอกก็ว่าเรื่องของพวกคุณทั้งสองคน ไปคุยกับทนายเถอะ แม่ถึงกับเป็นลม แล้วทั้งสองคนก็โดนคุมตัวไป ฉินหลางบอกให้อเล็กปล่อยแม่ของเขา พระเอกก็เลยว่า ถึงเวลาที่ฉินหลางจะต้องเดินด้วยตนเองแล้ว พระเอกก็ยกความดีความชอบให้กับนางเอก เพราะเป็นแผนของเธอที่หาตัวหลี่เวยเวยจนเจอ แล้วล่อแม่ของฉินหลางออกมาได้ นางเอกก็เลยว่างั้นตำแหน่งประธานก็ควรจะเป็นของเธอ พระเอกก็เลยว่าถึงเขาจะเป็นประธาน แต่ก็ยังต้องทำตามคำสั่งของเธออยู่ดี ไม่ใช่หรือยังไง แล้วก็ตัดมาที่งานประกาศผลรางวัลการแข่งขัน นางเอกได้รับรางวัลจากการส่งเครื่องประดับแหวนพระจันทร์เสี้ยว เธอขึ้นไปเล่าถึงแรงบันดาลใจ บอกว่ามาจากเด็กชายคนหนึ่งที่เขากลัวความมืดความโดดเดี่ยว แต่แกล้งทำเป็นว่าไม่กลัว และต่อมาเขาได้ตกหลุมรักเด็กหญิงที่เหมือนพระจันทร์ แต่แอบเก็บความรู้สึกไว้บนฝ่ามือของเขามาตลอด จนวันหนึ่งพวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ฉันก็เลยอยากบอกเด็กคนนั้นว่า พระจันทร์อยู่กับเขามาตลอด และฉินฉีมอบชีวิตให้ฉันเถอะ พร้อมกับยกกล่องแหวนขึ้นเล็กน้อย มันเป็นการขอพระเอกแต่งงานนี่เอง ทุกคนต่างก็ปรบมือให้ทั้งสองคนสวมแหวนให้กัน แล้วพระเอกก็บรรจงจูบนางเอกอย่างละมุนเอามากๆ ทุกคนในงานต่างก็ดีใจไปกับพวกเขาทั้งสองคน เรื่องราวก็มาจบลงตรงนี้ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย